ฮ่าฉันอิจฉายายนั่นจังเลย เราจะทำยังไงดีนะ เราจะทำยังไงดีนะ อ๋อ รู้แล้ว ฮิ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  ลงไปชั้นหนึ่งก่อนดีกว่า อยู่ไหนนะ มีดอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงฮิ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  ลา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  มานี่เดี๋ยวนี้เลย ทำไมหรอ นี่แน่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  ฮ่าฮ่า เอาไปเก็บก่อนดีกว่าแล้วก็ล้าง ชึบเอามีดมาล้างแล้วก็ วางฮ่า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  ตัดภาพมาที่ แม่ของโยเกิร์ตภาพมาที่แม่ของลิลลี่ เฮ้ยใครทำลูกฉันนี้ไม่หนา ต้องไปเรียกคุณนายสัตว์เหลว คุณนายค่ะคุณนาย
หาสรุปคือยังไงสรุป
อะไร
สรุปไปอ่ะ
นี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะลูกที่ฉันตาย
ยังรอยุ่งก่อนนะ
ฮะ หาพาฉันไปดูหน่อย ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
สมัคร
นี่ค่ะเว้ย ฉันรู้แหละว่าใครเป็นคนทำใครรู้กะ ก็โยเกิร์ตไง อะไรเนี่ย อืม ชืบ โยเกิร์ต อะไรเหรอคะ อืม แม่รู้ความจริงหมดแล้วนะ หนูเป็นคนที่ฆ่ามิลินใช่ไหม เอ้ยลิลลี่ใช่ไหม เออบอกความจริงก็ได้ค่ะใช่ งั้นหนูต้องถูกขัง ง้าไม่เอานะคะ ยังไงก็ต้องถูกขัง
น้าเติมเนี่ยนะ
โอ้ มันนี่เลย นี่เนี่ย อ่ะ เตรียมอาหารไว้ให้หมดแล้วนะ อ่ะ มีของเล่นให้ด้วยเนี่ย อยู่ในนี้ไปนะ อ่ะ อือ อืออย่าทำหนูเลยนะ เห็นไหมช็อกโกแลตหลุดออก มาแล้วเนี่ย เออปล่อยหนูออกไป ปล่อยหนูออกไป ปล่อยหนูออกไป
แล้วทำไมต้องปล่อยหนูออกไป
อัดคลิปอยู่
ฮะ
อัดคลิปอยู่
เฮ้ยอ่ะไอ้นักไอ้นี่กาแฟกู ของกินมึงเยอะแยะ
อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โห
ลาลาลา
เอาเนี้ยมันหนึ่ง มันคืออะไร
มานอนกันดีกว่า
เอาโอริโอมันหนึ่งอะ
เฮ้ย ของน้อง
อันเดียวเองโจ
ไม่ให้
เอออย่าเสียงดังเดี๋ยวไปเอามาเดี๋ยวไปร้านเด็ก มาร้านเด็กมาเยอะๆ
น้องไม่ให้ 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 หนึ่งวันผ่านไป โอ้ยรู้สึกหิวจังเลยอ่ะ แต่ฉันยังไม่ได้แปรงฟันอาบน้ำเลยอ่ะ แอบเข้าไปในห้องดีกว่า ชึบชึบ เปลี่ยนชุด แล้วก็อาบน้ำเบาๆชึบ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด โอเค ชึบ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  โอเค โอเค ต่อไปที่ ลิน เอานี่ เอา ฉันกลับมาหายดีแล้วเหรอเนี่ย ชึบชึบ ไปหาโยเกิร์ตดีกว่า โยเกิร์ตโยเกิร์ต อะไรอยู่เอ้าเธอขังเหรอ ใช่โดยแม่ของฉันน่ะ พอฉันฆ่าเธอ เอ้าที่เธอฆ่าฉันเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะถึงถือว่าเธอจะฆ่าฉันแต่ฉันก็เกิดใหม่ได้ มามาแล้วมาแบ่งกันกินกันเถอะ โอเค เธอให้อภัยฉันใช่ไหม ให้สิเพื่อนกัน ชิ้นสุดท้ายแล้วละกัดกันคนคนละนี้นะ ชึบ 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 ฉันขอกินเลยนะ โอเค อ่า เอาไปทิ้งดีกว่า นี่ เอา เอาทิ้งสิ มันไม่ทิ้ง โอเค จบไป จบกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ใครชอบกดไลค์ กด subscribe ให้ยาวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ